วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน Pet Expo คอกี้คอกี้สู้กับ เฮ้ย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 ติดพุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดพุงจริงเหรอ
ติดมีใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ตัวใหญ่เป็นงั้นแหละลดน้ำหนักบ้าง
ผีสาวผีสาวคู่ อันนี้มีลาบูบูนะคะ ไหนลองสิคะ ได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่งาน Pet Expo พาเพื่อนมาเที่ยว Pet Expo ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นงาน Pet Expo ที่ยิ่งใหญ่มาก ก็เลยอยากจะพามาเที่ยวดูนะ ว่าเออใครที่ยังไม่เคยมา Pet Expo แล้ว plan ที่จะมีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่อ่ะ ควรมาไหมนะ วันนี้นะคะสมาชิกที่มากับเราด้วยนะคะ ก็จะเป็นน้องโชยุกับน้องอิ๋ว ซึ่งจริงๆ แล้วตะกี้เราอ่ะเพิ่งไปพัทยากันมา แล้วเราก็เพิ่งกลับมาจากพัทยานะคะ ลงทะเบียนนะคะ ราคาบัตรคนละเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
20 บาท แล้วก็ได้อาหารหมามาคนละซอง เฮ้ย คนละซองว่ะ
เออได้คนละซอง
ไปออกเดินทาง
ไป
ออกเดินทางได้ คนเยอะมากเลยอ่ะ นี่ขนาดเป็นวันสุดท้าย คนเป็นหนอน หลักการเดิน Pet Expo นะคะ ก็คือคิดมาก่อนว่าอยากได้อะไร แล้วก็มุ่งเป้าไปแต่สิ่งนั้น เพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเป้อย่างเงี้ยเป้ไม่มีเป้าหมายเลยว่าจะเอาอะไรมันก็จะอยากได้ทุกอย่าง และอีกอันนึงที่อยากให้คุณแม่เตรียมพร้อมมานะคะ ถ้าใครอยากจะโชว์หมานะคะ ใส่ prop มาให้เยอะๆแล้วคนจะขอถ่ายรูป แล้วคุณจะภูมิใจ แต่ถ้าเตรียมมาช้อปปิ้งแบบเป้นะคะ ให้ลูกแก้ผ้ามาเลยค่ะ ตัวเปล่าเล่าเปลือยมาถึงเนี่ยเราสามารถลองได้เลยอุ้ยร้านนี้ลองเสื้อผ้าลองเสื้อผ้าแล้วก็ซื้อซื้อซื้อช็อปเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากนะคะ อันนี้สุขาน้องแมวนะคะ แล้วก็อันนี้สุขาน้องหมา มีน้องนางแบบน้องคอกี้บอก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 คอกี้อีกแล้วคอกี้คอกี้สู้กับเฮ้ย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 โชโยเออเอออย่าดู
เฮ้ย เฮ้ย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  เออเดี๋ยวพี่เขากัดคอทำไง
ออกซี่เนเจอร์นะคะ เป็นแบบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงต่างๆหุยมันมีชุดแบบ Sugar Glider Sugar Glider มีชุดด้วยอ่ะ มันเล็กจิ๋วมากเลยดูเทียบกับมือดิ ดูมือเป้เท่านี้ก็คือชุดอยู่เท่านี้เลย
คืออะไรอะ
ชุด Sugar Glider จำดูน้องหลับไปแล้วสกังบอกอันนู้นเลยนะนะหุยเดี๋ยวดูสตูดิโอเขาบิวไหมดูสตูดิโอเขาดิวบิวแมว
รอ ตัวอะไรอ่ะ อันแน่นอันแน่น ลูกยังไม่มีพ็อปอ่ะ ลูกยังไม่มีพ็อป
เฮ้ยเขาบิ้วแมวอ่ะ
เออ
ฮะ
ชุดอันนั้นสวยนะ
หมอลำซิ่งเหรอ ก็เดินเข้าไปดิเขาจะไปรู้ไหม
ไม่
มีของมีค่าไหม
นี่แหละ ของมีค่านี่แหละ
ของมีค่าน้อย
เหมือนโชยุใส่
โอ้ ยชมพูมาก
อันนี้ได้ ลองดูครับ ถ้าไม่ได้ผมเอา M ให้เพราะว่าน้องขนฟูด้วย
อ๋อ หรือเดี๋ยวจะโตแล้วเลย
เอาไว้ใส่
เฮ้ยป้าชอบไหม
ชอบ
แต่ลูกไม่ชอบดู
เป็นทุกตัวเนี้ยเป็นราคาส่งหมดเลย
อ๋อ
กระโปรงจากสองแปดศูนย์เหลือหนึ่งแปดศูนย์ครับ
สองแปดศูนย์เหลือหนึ่งแปดศูนย์
เสื้อยืดจากร้อยเก้าสิบเหลือร้อยยี่สิบเสื้อเชิ้ตจากสองร้อยหกสิบเหลือร้อยหกสิบครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เขาอยู่ได้แล้วเนี่ย
นี่น่ารักเปล่า
น่ารัก
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่แล้วก็ขอตัวเล็กด้วยค่ะ ติดพุง
ติดพุงจริงเหรอ
ติดมีใหญ่กว่านี้ไหมคะ
หุยไม่เป็นเงี้ย
ติดพุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากัดอย่ากัด
โคตรดุ
ย้ำ นี่คือการเตือนห้ามกัดห้ามกัด
โคตรดุ นี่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 
ไม่ได้อยากจะใส่เสื้อนะยิ้วใส่เสื้อที่มันใส่ได้บ้างลูกเอาโชว์ตัว
เลือดนักสู้ ไหนโชว์ตัวดิ
กระโปรงยาวไว้ กระโปรงยาวไว้มาก
เดี๋ยวพี่ยูค่อยไปหาต่อ
อ่าอ่าอ่ายิ้วอด
ตัวใหญ่เป็นงั้นแหละลดน้ำหนักบ้าง
เรามาร้านนี้ Doggy Dress Room แล้วได้ชุดร้านเนี้ย แบบถูกรอบเลย เขาตัด
ชุดหมอลำซิ่ง
เออ ชุดหมอลำซิ่ง เขาตัดโคตรพอดีแล้วแบบก็คือว่าวังอลังการถูกใจหมามามาก
เนี่ยอิ๋วใส่อย่างงี้น่าจะเวอร์ดีเนี่ย
ไหนไหนไหน
แบบเนี้ย แบบเนี้ย
อุ้ยลูกจะร้อนตายไหมเนี่ยเฮ้เลือกแต่ละอย่าง อุ้ยแว่นว่ะ น่ารักว่ะ มีโบด้วยโอ้โห
อิ๋วต้องเวอร์อยู่แล้วอ่ะ
โคตรเวอร์อะ
คอนเซปต์
อุ้ยนี่ไงฮาโลวีนโชะไม่ได้ อ้วน อ้วนไป น้องอ้วนอุ้ย
ไป
มาโชยุด้วย
หมอลำซิ่ง
เธอโชยุพอดีว่ะ
เออ
ใส่ไปเลยผีสาว
เออ
ผีสาว ผีสาว เป็นตัวแสบแต่ร้อยสี่สิบเรียบร้อยฮาโลวีนนี้ไม่เหงาแล้ว
เหลือเครื่องหัวที่เป็นแบบพัมกิน
พร้อมกินเหรอ
อ่า
ผีสาว ผีสาวคู่อุ้ยน่ากลัวมากเลยลูกเฮ้ยร้านนี้นะคะเพอร์เพชรคราวที่แล้วเราได้ชุดแบบ
ที่ได้ชุด
อันนี้ไป ชุดนี้ไป
อ๋อชุดอันเนี้ย
ชุดนางเงือกไป แต่ว่าอิวใส่ไม่ได้นะคะ กลายเป็นโชยุใส่แทนนะคะ สามารถเข้าไปดูในอีกคลิปหนึ่งได้ที่ไปเที่ยวพัทยา อันนี้มีลาบูบูนะคะ เราสนใจลาบูบูไหมคะ ไหนลองสิคะโชยุใส่หัวหน่อยลูก ใส่หัวหน่อย ใส่เครื่องหัวหน่อย ได้ไหม และนี่ล่ะ อันนี้ไซส์ M ไซส์เดียวกัน
อ๋องั้น
อุ้ย M พอดีอุ้ยจะเอามาสีอะไรดี
โอ้โห ดูหน้ามัน
เนี่ยเขามีให้เลือกด้วย ที่จริงโชยุเข้ากับสีเขียวมากเลยอะ
เออ
ถ้าสมมติน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อน
น้ำตาลอ่อน
ไม่หมายถึงตัวหนึ่งน้ำตาลเข้มตัวหนึ่งน้ำตาลอ่อน
เออเออเออดีดี
เอาไซส์ S น้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็
M
M น้ำตาลเข้มค่ะ อันนี้อยากอยากใส่กับเห่าแม่ทำไมอ่าขอทักเพื่อน
อ้าว
นึกว่าเห่าแม่ ไหนขอดูหน่อยสิ โชว์หน่อยสิ
อ๋อ ของอิวมีแล้วนี่อันนี้
ก็ใช่ไง ใส่คู่กันไหมอ่ะ
เออ ใส่คู่กัน
อุ้ยละ ลาบูบูตัวนี้ดุ
โอ้
อุ้ย
โห
กัดไหมคะ กัดไหมคะอุ้ยกัดด้วย
ด้วย
เดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนนะ ได้กับร้านนี้อีกแล้วเห็นไหมชอบได้อะไรแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
เออ
เออมินิมอล
ไปอิวไม่ชอบความมินิมอล
ใส่แล้วจะดูดีอย่างนี้
อิวหมอลำเท่านั้น
อิวหมอลำซิ่ง
หมอลำเท่านั้น
หมอลำเท่านั้นจำ
เออ
เครื่องล้างหมา
ข้างล่างมา
โอ้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้เขาสร้างคอนเซปต์ดีมากเลยอ่ะ Paw and Paw อันนี้ไงร้านที่แบบว่าที่เขาชอบทิชชู่อ่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าซื้อสองแถมหนึ่ง
อันนี้ทิชชู่สีชมพูค่ะ
ทางร้าน 15เปอร์เซ็นต์
โอ
ถ้าเปลี่ยนซื้อ้สองแถมหนึ่งค่ะ
โอ
โอ้
้ นี่ค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
ผ้าเปียก ต้องซื้อไหม
ไม่รู้
คือมาแบบไร้ไร้เขาเรียกว่าอะไรไร้เป้าหมายมันก็จะเป็นแบบนี้ว่าเอาไหมหรือไม่เอาเอาไหมหรือไม่เอา สังเกตนะคะ ในคลิปนี้ของที่ได้จะเป็นของที่ไม่จำเป็นทั้งนั้นเลย ของจำเป็นไม่มี อันนี้เป็นแชมพูที่เราชอบมาก
เออ
นี่เป้ชอบสูตรนี้ สูตรนี้ใช้ดีมากเลย
ถูกกว่าที่เราซื้อป่ะ
ใช่ อันนั้นเก้าร้อย
เออ
แต่จะบอกเลยนะว่าแชมพูร้านตะเกียบมันหอมจริง แล้วมันไม่ได้หอมธรรมดานะ คือแบบมันนิ่มด้วยอ่ะ คือขนหมามันนิ่มเลยโดยที่เราใช้แค่แชมพูไม่ได้ต้องใช้ conditioner อ่ะ ก็เลยดีใจว่าเอ้ยเจอร้านเขาแต่ว่าขวดหนึ่งอ่ะมันใช้ได้นานมากทุกคน ถ้าสมมติใครไม่มีโอกาสลองยี่ห้อนี้นะคะ ก็แนะนำให้ลองเลย
อิ๋วได้ขนมกินเมื่อกี้
ฮะตอนไหน
ที่เขาป้อนใส่ปากเลย
ตอนไหน
ร้านร้านขายขนมหมาเมื่อกี้
ทำไมอาศัยจังหวะเผลอ
จังหวะเผลอ
แล้วโชยุอ่ะ
ไม่ได้กิน ผมหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลียปากเลียปาก ก็คือได้กินจริง กิมมี่ ขนมหมา
ค่ะลองทานก่อนได้นะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะลองให้น้องชิม
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมคะ อันนี้จะเป็นเบอร์รี่เกรดเดียวกับที่คนทานเลยค่ะ คุณแม่ลองดมกลิ่นก่อนได้
อุ้ยเออกลิ่นเหมือนเบอร์รี่จริง
อ่า
ให้น้อง
อ่าอิ๋วได้กินอีกแล้ว
อิวโชยุ
คุณแม่แซ่บเลยลูกคุณแม่ทานง่ายมาก
อร่อยไหมลูก
แซ่บเลย อันนี้คุณได้ผงอยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือว่าทานง่าย
ติดใจ
ปกติทานง่าย
ไอเนี่ยเหรอคะ มันอ้วนหมอให้ลดความอ้วนค่ะ
อ๋อหมอลดความอ้วนเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านเราอะค่ะจะมีพวกสินค้า plant-based ที่เหมาะสำหรับน้องลดความอ้วนด้วยเหมือนกันคุณแม่สนใจเข้ามาดูก่อนไหม
อ๋อ ค่ะ ไม่เขามีแบบสินค้าสำหรับหมาลดความอ้วนด้วย ไปปิดคลิปกันวันนี้นะคะ มีความสุขมากมา Pet Expo ใครที่มีหมาแล้วก็ยังไม่มีแผนจะมีนะคะ สามารถนั่ง MRT มาลงได้ที่ศูนย์สิริกิติ์นะคะ แล้วก็มาเลย Pet Expo ติดตามเขาได้นะคะเขามีแบบแจ้งอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งว่าจะมีตอนไหนอย่างของเป้อย่างเงี้ยเป้ก็รู้ล่วงหน้าหลายเดือนเนาะแล้วเป้ก็จะขอวันหยุดมาเลยเพื่อที่จะมาในวันนี้
อืม ใช่ ใช่
เพราะว่าของมันรวมมาเยอะมากจริงๆ เอาเราบอกตรงๆนะว่าจริง ๆ แล้วของไม่ได้ลดเยอะสำหรับพวกแบบร้านที่มันแบบเป็นใหญ่ๆอ่ะ
เออ
เช่นแบบอาหารหมาหรือว่ายาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลด แต่สำหรับเสื้อผ้าที่แบบเป็นร้านในไอจีอย่างเงี้ยเขาก็จัดโปรลดอยู่แล้ว
ใช่ สบู่ สบู่ลดเยอะ
เอออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแนะนำให้มานะคะ Pet Expo สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า น้องอิ๋วเห่าสักคำไหม
เห็นว่าสักสักสักโฮงหนึ่งลูก
อิ๋วอิ๋วน่าจะอิ่มแล้วล่ะโชยุบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ
หมอลำซิ่งซ่ามากหลับไปแล้ว